อันตามาังพิจารณาสังขารังกโรมรมเสัาเปสังขารานิจาสังขานคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมตั้งหมดทั้งสิน้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป ชาเปสังขาราทุขาตสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปตานามตามตั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นตุกทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปชาเปธรรมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ัง้งนีเป็นสังการและไม่ใช่สังการทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอาทุวางชีวิตต่างชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณงความตายเป็นของยั่งยืน อาวาสังมายามริตาพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้นรณปาริโยสานังเมจิวิต,ตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมาลานางเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเดียวหัวตาควรที่จะสังเวศอายังกายโยนร่างกายนี้อาจิรังมีได้ตั้งอยู่นานอาเปตวิญญาณโนครั้นปราศจากวิญญาณชุดทออ่นานเก่าติงเสียแลว้วอาจิเซสติ จากนอนทับปาทวิงซึ่งแผ่นดินกาลิงกาดังอิวะประดุดดังว่าต้นไม้และต้นฟืนนิรัตทางหาประโยชน์ไม่ได้